จะมาเริ่มในส่วนของ คานชั้น เสาชั้น 2 นะครับ เสาชั้น 2 น่าจะได้ยินเสียงเนาะ ครับก็เจอกันตอน 4 ทุ่ม โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมา เจอกัน ในส่วนของคานชั้น 2 และก็เสาชั้น 2 นะครับ ทีแรกว่าจะ ขึ้นงานพื้นก่อนนะครับ แต่ว่าในส่วนของ Revit เนี่ยเราจะมาขึ้นพื้นตอนไหนก็ได้นะครับ ขึ้นพื้นตอนไหนก็ได้ เดี๋ยวผมจะมาทำในส่วนของ โครงสร้างชั้น 2 แล้วก็โครงสร้าง คานในส่วนของชั้น 3 นะครับ ให้จบก่อน ชั้น 3 ไม่ใช่ชั้นสันเนาะต้องคานรับหลังคานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ท่านที่4 ทุ่มแล้วอาจจะดึกสำหรับหลาย ๆ ท่านเนาะก็พักผ่อนรอเลยนะครับ เดี๋ยวจะ ทิ้งคลิปไว้ให้นะครับ แล้วก็ไปอัปโหลดลง YouTube ให้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มในส่วนของคานชั้น 2 นะครับ ขอไปเปิดไฟล์ก่อนแล้วกันนะครับ ไฟล์ แบบบ้าน PEKA นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้มาชั้น 2 ตัวนี้นะครับ ชั้น 2 ตัวนี้ จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากเนาะคานไม่กี่ตัวนะครับ มีพื้นมียื่น มีคานตรงนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะ add ไฟล์ PDF เข้าไปใช้งานแล้วกันนะครับ ผมจะ add ไฟล์ PDF เข้าไปในส่วนของ Structure ที่ระดับพื้นชั้น 2 นะครับ ประมาณนี้ ก็สเกล1ต่อ100นะครับ โอเค ได้ละ นี่คือชั้น 2 นะ ชั้น 2 ชั้น 2 ขอดูที่ชั้น 1 อีกทีหนึ่งนะครับ เสามันได้ ฟิลเตอร์สีไว้แล้วนะนี่เสาชั้น 2 เกิดขึ้นแล้วเนาะ C1 นะครับ นี่คือเสาชั้น 1 นะครับ แล้วก็มาดูที่ชั้น 2 ก็เป็นเสาที่รับชั้น 2 ทีนี้เดี๋ยวผมจะเอาในส่วนของ ตัว แปลน ฐานราก ไม่ใช่แปลนฐานราก แปลนคานชั้น 2 นะครับ เข้ามาใช้งานนะครับ ไปที่ insert import PDF นะครับ แล้วก็ไปที่ Drive D นะครับ ไปที่ Revit 2023 ที่เก็บไฟล์ PDF ตัวนั้นนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ แล้ว Open ขึ้นมา อ่ะ ลืมเช็คเลยว่าตัวนี้อยู่ที่หน้า 23 เนาะ จะเอาหน้า 23 เข้ามา ตึ๊ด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 23 อ่ะ ตัวนี้ครับ 23 นะครับ กดโอเคขึ้นมานะครับ วางลงไปนะครับ อ่ะ เหมือนเดิม ตรงนี้ 10เมตร90 นะครับ กด scale นะครับ กด scale เลือกที่ A ลากไปที่ E นะครับปึ๊บ เอาแม่นๆหน่อย ซูมมาลึกๆปึ๊บ แล้วก็ พิมพ์ 10.9 นะครับ ก็คือตัวเลขที่เราต้องการ อ่ะ ได้ละ แล้วก็ จับมกเข้าไปใน grid line นะ ประมาณนี้ อ่ะ A แล้วก็1ปึ๊บ อ่ะ โอเคนะครับ ประมาณนี้ เรียบร้อยเนาะ แล้วก็ล็อกนะครับ กด pin แล้วก็ข้างล่างนะครับ select เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้ว ก็อาจจะยังไม่เข้า grid line เท่าไหร่เนาะ ปึ๊บ ขอขยับอีกหน่อยก็ได้นะครับ ก็ล็อกตัวล่าง แล้วตัวนี้นะครับ ก็unpin นะครับ แล้วก็ขยับนิดนึง A มาหน่อยนึง โอเค ก็ใกล้เคียงก็กด pin อีกทีหนึ่งแล้วก็ตัวล่างก็ select pin element อีกรอบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาลากคานก่อนนะครับ ลากคานอันนี้เป็น B12 B16 B12 12A 16 12A ก็เป็นเบอร์เดียวกับชั้น1เนาะ ก็ประหยัดตรงที่แบบว่าเราไม่ต้องมาสร้าง ตัว เบอร์ใหม่นะครับ ผมจะลาก 12 ก่อนแล้วกันนะครับ ลาก 12 ก่อน ถ้าเกิดใครมาคลิปของตัวที่ 3 เนี่ยไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูตัวที่ 2 ก่อนนะครับ เพราะว่าตัวที่ 2 มันค่อนข้างจะมา duplicate ตัว framing นะครับ ก็คือคานใหม่นะครับ มาที่ structure ครับ มาที่ beam ไปที่เบอร์ 12 ก่อนแล้วกันนะ 12 12 โอเค ก็จะลากนะครับจากตัวนี้มาถึงตัวนี้กด chain ด้วยเนาะ Chain กับไม่ chain เนี่ยเมื่อเช้าก็สอนไปแล้วนะครับ ปึ๊บนี่ 16 ช่างมันนะครับไม่เป็นไร ผมจะลากให้มัน ครบ loop ก่อนแล้วกันนะ ผมจะลากก่อน ทีนี้ลืมดูว่ามันติดลบตรงนี้นะครับ เป็นค่าลบ 0.15 เนาะ ตรงนี้ก็ชนแค่grid line ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ลากจากตรงนี้มานี่ก่อนแล้วกันนะครับ ลากไปเลยครับ ไม่ต้องสนใจเท่าไหร่นะครับ ก็ลากไปก่อน แล้วตัวนี้ก็ลากเกินไปก่อนแล้วกันนะครับปึ๊บ ประมาณนี้นะครับปึ๊บ ลากมานี่นะครับ แล้วก็ escape แล้วก็ลากไปข้างหลัง เห็นไหมแป๊บเดียวน่าจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเบอร์เราก็มา ปรับอีกรอบนึงนะครับ โอเค เสร็จแล้ว ตอนนี้ผมลากเบอร์ 12 หมด ตรงนี้เป็นเบอร์ 13 ก็ลากมาก่อนแล้วกันนะครับ ยังไม่ต้องสนใจเรื่องตัวระยะมาก ลากให้มันเลยมาหน่อยก็จะเห็นเป็นตัวคาน ตรงนี้ก็ B13 เนาะ ตรงนี้มีแล้ว ตรงนี้มีแล้ว ตรงนี้มีคานอีกตัวหนึ่ง คานบันไดนะครับ นี่ก็มีครบแล้วนะครับ ทีนี้ เราก็จะมา edit ตัวนี้เป็น B16 นะครับ B16 โอเคนะครับ ตรงนี้ สีมันคล้ายๆกันเนาะ MA ตัวนี้ก็เป็น B16 เราก็ จะเซตใหม่ อันนี้มันน่าจะติด template ของ B16 ขอไปที่ชั้น 1 เนาะ นี่นะครับ สีมันแบบนี้ B16 ตัวนี้กด VV ครับ แล้วก็ปรับสีมันเหมือนกัน วิธีการปรับสีเดี๋ยวผมจะ capture ตัวนี้นะครับ capture ตัวนี้ไปปุ๊บ แล้วไปปรับวิวที่ชั้น 2 ซึ่งเดี๋ยวจะมาสอนในส่วนของการ ทำ template ด้วยก็ได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวกลับมาที่ชั้น 2 ไปที่ capture ไว้เมื่อกี้ สีตัวนี้เนาะ สีแบบนี้ เราจะปรับสีมันเหมือนกันก็ กด VV นะครับ กด VV ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่ฟิลเตอร์เห็นไหม มันจะมีอยู่เยอะเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะ remove ทิ้งไปก่อนนะครับ remove ทิ้งไปก่อน ผม remove ทั้งหมดเลยนะครับปึ๊บ โอเค ก็ จะ add อะไรมาบ้างนะครับ ก็มีตั้งแต่ B 12 12 12A 13 16 โอเคมาก่อนแล้วกันแค่นี้นะครับ ทีนี้สี ก็ไล่เฉดสีเหมือนกันนะครับ ไล่เฉดสีเหมือนกันก็จะมี 12 12 เป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะครับ เนี่ย ถ้าเกิดจะทำเหมือนกันจริงๆเดี๋ยวมันจะมีวิธีการมาสอนวิธีการ set template ด้วยนะครับ จำไม่ได้แล้ว 12 เบอร์อะไรเอ่ย 12 นี่เป็นตัวนี้นะ โอเคนะครับ กดโอเค ตัวนี้เป็น 16 16 เป็นออกสีชมพูนะครับ โอเค 13 เป็นสีน้ำตาลนะครับ ตัวนี้ โอเค 12A เป็นสีเขียว เขียว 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 เขียวไหนเอ่ย เขียวตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ apply โอเคนะครับ ก็จะเปลี่ยนสีละ ทีนี้ตัวนี้จะเป็น 13 เราก็แก้เบอร์ 13 ตรงนี้เป็นเท่าไหร่เอ่ย 18 นะครับ 18 เป็นตัวนี้ 18 เป็นเบอร์อะไรเอ่ย 18 เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ กด VV นะครับ add 18 เข้ามาด้วยนะ 18 โอเค 18 ออก เขียวๆประมาณนี้นะ อันนี้ผมเซตให้มันตรงกับส่วนของชั้น 2 นะครับ ส่วนของชั้น 2 ส่วนของชั้น 1 นะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้เป็น 13 นะครับ 13 ตรงนี้ 12 ถูกแล้วนะครับ ตรงนี้ 12A 12A นะครับ ตรงนี้ก็เป็น 12 ตรงนี้ 12 12 นะครับ ตรงนี้ 16 เนี่ย เราก็เวลาเราทำไปก็ดูเฉดสีไปนะครับ มันจะได้ถูกต้อง ตรงนี้ 12 12 12 ตรงนี้เป็น 16 นะครับ ตรงนี้เป็น 16 เป็น 16 โอเค 12A แล้วก็ 16 แล้วก็ 16 นะครับ ทีนี้ก็เป็น 16 ด้วยอ่ะใช้พู่กันจิ้มมาแล้วกันนะครับปึ๊บ 16 12 12 12 13อ่ะเรียบร้อยเสร็จแล้ว ตรงนี้เป็น B12 นะครับ B12 ก็ยื่นมา วิธีการยื่นเนี่ยก็เลือกตรงนี้ครับ Create Similar นะครับ ผมก็จะลากยาวมาก่อน ปึ๊บปึ๊บโอเค มันไม่ตรง ก็ลากมาอีกทีนึง แล้วก็มาชนนะครับ 2 ตัวนี้แก้เป็น B1 B1 โอเค กด VV B1 เป็นสีส้มนะครับ สีส้ม กด VV นะครับ Filter Add B1 โอเค ปรับ B1 เป็นสี ส้ม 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 โอเค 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 นะครับ อ่ะ ตรงนี้น่าจะ 40 นะครับ ทีนี้ ตรงนี้น่าจะจบละ ตรงนี้นะครับเป็นคานห้องน้ำนะครับ คานห้องน้ำ ทีนี้เราอาจจะ ตรงนี้ห้องน้ำน่าจะตรงกับชั้น1เนาะ เราก็อาจจะขอดูในส่วนของชั้น1ก็ปรับตรงนี้ครับ ปรับตรง underlay นะครับ ปรับเป็น ชั้นล่างนะครับ จนมาถึงชั้น1เนี่ย มันก็จะเป็นแนวคานของชั้น1อยู่นะครับ เราก็ทำให้เราสามารถมองเห็นได้ว่า ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนนะครับ อย่างเงี้ย เห็นละชั้น1อยู่ตรงนี้เนาะ ใช้คำสั่ง align ครับ modify align นะครับ แล้วก็เลือกเส้นนี้ ก็นี้ก็ align เข้ามา อันนี้ก็ align เข้ามา อย่างนี้นะครับ มันก็จะทำให้เห็น มันจะตรงกับชั้น1 ตรงนี้เห็นไหมเรามีเห็นขอบพื้นดำๆข้างล่างไหม ใช้ตรงนี้ครับ underlay นะครับ underlay เนี่ยมันก็จะทำให้เราเห็นในส่วนของชั้นล่างนะครับ หรือชั้นบนกว่า นะครับ ก็โอเค ทีนี้ตรงนี้เป็นพื้นนะครับ ตรงนี้เป็นพื้น ตรงนี้เป็นพื้นนะครับ เป็นพื้น แล้วก็เป็นพื้น ตรงนี้ออกมาเท่าไหร่เอ่ย ในแบบมันออกมาแค่นี้เองนะ เนี่ยมันจะมีแนวคานอยู่ เราก็ใช้คำสั่ง align ได้นะครับ align ตรงนี้เข้ามาแค่นี้ เห็นไหมฮะ เราก็จะตรงแล้วนะครับ ตรงแล้ว ตรงนี้ไม่ ตรงนี้มีแต่พื้นนะครับ มีแต่พื้น ห้องน้ำตัวนี้นะครับ เข้ามาเท่าไหร่ขอดูแบบชั้น2 ถาปัดนะครับ แบบถาปัดชั้น2 เนื่องจากในแบบแปลนคานมันไม่ใส่ตัวเลขมา ก็เลยทำให้ ไม่รู้ว่ามันยาวเท่าไหร่กันแน่นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอยู่ไหนเอ่ย แปลนคานชั้น2ตรงนี้ เมตร90นะครับ เมตร90 เมตร90ริมในนะครับ เมตร90ตัวนี้เลือกครับ แล้วก็ ปรับจากนี่มานี่นะครับ แล้วก็ปรับนี้มาแตะริมใน แล้วก็พิมพ์ 1.9 เข้าไป โอเคนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ขอดูแบบอีกทีนึง ก็ 1 เมตรนะครับ 1 เมตร 1 เมตรก็เลือกคานนี้ครับ น่าจะ ตัวนี้นะครับ แตะตรงนี้ก่อน เอาใหม่แล้วกันนะครับ ขยับไปนิดนึงนะครับ โอเค ตัวนี้แตะริม ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ 1 เมตร ประมาณนี้นะครับ ก็จะตรง ตัวไหนอีก ตัวนี้ ตัวนี้ 2 เมตรนะครับ 2 เมตร ก็เลือกคานนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้แตะตัวนี้แล้วมาแตะริมในนะครับ ปึ๊บ แล้วก็พิมพ์ 2 โอเคนะครับ ตัวนี้ คานบันไดตัวนี้นะครับ ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ ก็เป็นชานพักบันไดนะครับ น่าจะเป็นคานตัวนี้ น่าจะเป็นคานตัวนี้ ก็ ผมใส่ไปสัก แตะริมนี้นะครับ สักจุด6นะครับ โอเค เดี๋ยว พอลูกขั้นมาเดี๋ยวเราขยับตามแล้วกันนะครับ ตึ๊บ เสร็จหรือยังเอ่ย คานชั้น 2 ก็น่าจะจบแล้วเนาะ ตรงนี้มันเป็นพื้นนะครับ ตรงนี้เป็นพื้น ตรงนี้ก็เป็นพื้นนะครับ เดี๋ยวเราค่อยยื่นพื้นมาอีกทีนึง ก็ในส่วนของชั้น 2 ดูโมเดลครับ ดูโมเดลก่อน นะครับ นี่นะครับ ชั้น 2 นะครับ เราก็เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว นะครับ เห็นไหม ตอนนี้เราเสร็จ ก็ใช้เวลาไปประมาณสัก 16 นาที เบอร์คานถูกไหมเอ่ยนะครับ เบอร์คานก็น่าจะถูกแล้วเนาะ ไล่เบอร์คานมาถูกแล้ว B 12 12A ตัวนี้กลายเป็น 12A นะ ขอแก้หน่อยนะครับ 2 ตัวนี้เป็น 12A โอเคนะครับ แล้วก็ เช็ค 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 มีตรงไหนอีก ก็น่าจะครบนะครับ น่าจะครบ เดี๋ยวพื้นมาใส่ทีหลังนะ พื้นนี้ผมจะใส่ทีหลัง ผมขอใส่ตัว คาน เสร็จก่อน ทีนี้ดู 3D ครับ ดู 3D 3D เนาะ ปึ๊บ เสร็จแล้ว ทีนี้เราจะมาใส่ในส่วนของเสาชั้น 2 บ้าง นะครับ เสาชั้น 2 หัวเสาชุดนี้ผมจะลดลงมาสัก 15 เซนนะครับ ลดมา 15 เซน เลือกเสาครับ ปรับยอดเสาลงมาสัก 15 เซน ลบจุด15 โอเคนะครับ แล้วก็เลือกเสาชุดนี้ครับ เลือก Copy เลือกวาง Select Level นะครับ แล้วก็ไปวางให้มันชน คานหลังคา ระดับ คานหลังคา กดโอเค ปุ๊บ ขึ้นมาแล้วเนาะ แล้วก็ ตรง ระดับตรงนี้นะครับ ให้มันนั่งอยู่บนชั้น 2 เท่ากับลบจุด15นะครับ แล้วก็ชนที่คานหลังคาเท่ากับ 0 โอเคนะครับ เห็นไหม เรียบร้อยเสร็จแล้ว ปึ๊บ ได้เสามาแล้ว แต่ว่ามันก็ยังไม่ถูกนะ เพราะว่า 3 ต้นนี้นะครับ 3 ต้นนี้จะเป็น C2-2 นะครับ ตรงนี้ edit type ครับ แล้วก็ duplicate เป็น C2-2 ขนาด 20 คูณ 20 นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อใหม่เป็น C2-2 apply โอเคนะครับ ส่วน 3 ทั้งหมดนี้อีก 7 ต้นนะครับ อันนี้นะครับ ก็จะเป็น duplicate เหมือนเดิมครับ เป็น C2 C1-2 นะครับ 20 คูณ 20 กดโอเค ตรงนี้ก็เป็น C1-2 C1-2 ก็คือเสา C1 ของชั้น 2 นะครับ apply โอเค อ่ะ เห็นไหมเราก็จะได้ในส่วนของ เสานะครับทั้งหมดแล้วนะครับ เสาทั้งหมดแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวต่อมา นะครับ ต่อมา จะทำให้เห็น แป๊บนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวจะขึ้น คานหลังคาไปเลยแล้วกันเนาะ ขอดูแบบคานหลังคาก่อน นะครับ อ่ะ ดูคานหลังคาก่อนนะครับว่า มีอยู่เท่าไหร่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะคานหลังคาอยู่นี่นะครับ ซึ่งมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ มีคานหลักแล้วก็มีเสาดั้งตำแหน่งนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปที่ เป็น RB1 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 แล้วก็มี RB2 อยู่นิดนึง ตรงนี้นะครับ RB2 อยู่นิดนึง ก็ไม่กี่ตัวนะครับ ไปที่ชั้นคานหลังคานะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีเสาอยู่ วิธีการใส่ก็ เมื่อกี้ RB1 เนาะ RB1 มันไซส์เท่าไหร่เอ่ย นะครับ RB1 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 มันก็คือไซส์ RB1 ไซส์ 20 คูณ 40 นะครับ ก็ไปที่ Structure ไปที่ Beam นะครับ Edit Type Duplicate RB1 ครับ ตรงนี้พิมพ์ว่า RB1 นะครับ ผมขอพิมพ์เป็น BR แล้วกันเนาะ ผมพิมพ์เป็น BR1 นะครับ BR1 20 คูณ 40 กดโอเค ตรงนี้เป็น 0.20 คูณ 40 นะครับ แล้วก็ ชื่อว่า BR นะครับ BR 1นะครับ ตึ๊บตึ๊บโอเค กด apply กดโอเคนะครับ แล้วก็ใช้ on grid เลยก็ได้ครับ on grid เดี๋ยว ขอแป๊บนึงก่อนนะครับ br1 ตรงนี้เป็น 0 นะครับ เซตค่า level ตรงนี้เป็น 0 เนาะตรง z offset value ตรงนี้นะครับ แล้วก็ on grid จับคุมไปเลยปุ๊บนะครับ แล้วก็ตรงไหนที่มันมีเสาเชื่อมหากันเนี่ย มันก็ จะจับให้เราเลยกด finish อ่ะเรียบร้อยนะครับ มาดูแบบอีกทีหนึ่ง ตรง ตรงนี้ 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 ไม่มีเสายื่น แสดงว่ามันมีการขยับเสาตรงนี้มาถึงตรงนี้เนาะ นะครับ ของชั้น 2 เนี่ย ไปกลับไปแก้ชั้น 2 นิดนึง ชั้น 2 ตรงนี้ไม่มีเสานะครับ ไม่มีเสา แต่เสาต้นนี้นะครับ เสาต้นนี้ ต้นที่ mark เนี่ยต้นนี้นะครับ จะขยับมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มาที่ชั้น 2 นะครับ อันนี้ก็ move ก็ได้ครับ move จากตรงนี้นะครับ ตรงนี้ มาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ โอเค ดูที่ 3D ใหม่ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ เรามาที่คานหลังคาใหม่ทีนึง Create Similar ครับ จับลากจากต้นนี้มาต้นนี้ ตอนนี้ถ้าดูที่แบบเนี่ยน่าจะใกล้เคียงแล้วนะครับ แล้วก็มียื่นตรงนี้มาอีก น่าจะเท่าตรงนี้เนาะ ทีนี้เราอยากจะเห็นชั้นล่างนะครับ เราจะอยากเห็นชั้นล่าง เราก็ใช้ตัว underlay นะครับ เนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าตรงนี้นะครับก็ create similar ครับ แล้วก็จับลากขึ้นมาก่อน ลากมาไกลๆก่อนแบบนี้นะ โอเคนะครับ แล้วก็กดคำสั่ง modify align นะครับ แล้วก็ชนเส้นนี้ เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เสร็จแล้ว แล้วก็มีคานตรงนี้ครับ create similar อีกทีนึงนะครับ อยู่ตรงนี้อยู่ center นี้นะ น่าจะใช่นะครับ ดูแบบอีกทีนึง อยู่ประมาณนี้ครับ center ทีนี้เราจะ fix center ได้ก็อาจจะใช้ dimension ช่วยนะครับปึ๊บ นี่ นะครับ แล้วก็กด EQ โอเค EQ แล้วเนาะ delete ออกไปนะครับ uncontain ได้อะไรละ ได้เสา ได้พวกนี้ ได้ครบหมดทุกตัว คานหลังคา ดูแบบอีกทีนึง น่าจะครบละ ทีนี้มันขาดอีกตัวหนึ่งก็คือมี RB2 นะครับ มี RB2 เกิดขึ้นนะครับ RB2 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 ทีนี้ผมก็จะ ทำให้เห็นว่า RB1 RB2 มันต่างกันยังไงนะครับ กด VV นะครับ เนื่องจาก กดตรง Filter นะครับ Edit New ไปที่ B1 แล้วกันนะ B1 คลิกขวา มี RB ไหมเอ่ย มาที่ตัว B1 คลิกขวา Duplicate นะครับ อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ Rename เป็น BR1 นะครับ กดโอเค ตรงนี้ก็เท่ากับ BR1 BR1 นะครับ กด Apply นะครับ แล้วก็ Duplicate มันซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับปึ๊บ นะครับ แล้วก็จะอยู่เป็น BR2 Rename นะครับ เป็น BR2 โอเค ตรงนี้ก็แก้เป็น BR ไม่มี ยังไม่ได้สร้าง BR2 ขึ้นมาพิมพ์ไปก่อน BR2 ครับ แล้วก็กด Apply กดโอเคนะครับ ตรงนี้ก็ ตัวนี้นะครับ ขอ remove ทิ้งหมดก่อนแล้วกันนะครับ ทีนี้เราก็จะไป add ตัว BR1 BR1 นี่กับ BR2 เข้ามา ตั้งสีมันก่อนเลยกันนะครับ เป็นตั้งสี ผมตั้งเป็นสีส้มนี้แล้วกันนะ 1 ตัว โอเค อีกตัวหนึ่ง นะครับ ตั้งเป็นสี เหลือง โอเค โอเค apply โอเค ที่เราจะเห็นแล้วว่าตอนนี้เราไม่มี BR2 เนาะ เราก็จะดูแบบปุ๊บ BR2 คือตัวนี้ ตึงตึงโอเค ตัวนี้คือ BR2 นะครับ แต่ว่าเราก็จะ edit type duplicate ตั้งชื่อมันเป็น BR2 โอเคนะครับ ตรงนี้เป็น ชื่อ type mark ว่า BR2 apply โอเค สีก็จะเป็นสีเหลืองเนาะ กด match type นะครับ ลอกใส่นี่ ใส่นี่ แล้วก็ใส่นี่ ตรงไหมครับ ตามแบบ โทษที ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ BR2 ตัวนี้ด้วยนะ คานยื่น 2 ตัวนี้ BR2 ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ BR2 มีอยู่แค่นี้ 2 ตัวนี้ก็ใช่ นะ ตัวนี้ก็ใช่ ตัวนี้ก็ใช่ โอเค กด match type ครับ ลอก ตัวนี้ใส่นี่นะครับ ใส่นี่ แล้วก็ ใส่ตัวนี้นะครับ นี่คือ BR2 แล้วก็ตัวนี้ตัวไหม ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ นี่คือเสร็จแล้ว มาดูที่ 3D นะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับ คานโครงสร้างนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ เสร็จ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ก็ จริงๆวันนี้ก็อาจจะไม่เยอะนะ เอาแค่ 30 นาทีก็พอ ก็ตอนนี้ในส่วนของ คานเสานะครับ คานเสาทั้งหมดก็เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยเสร็จแล้ว เสร็จหมดทั้ง อาคารแล้ว ทีนี้เดี๋ยว จะมาสอนวิธีอีกอันนึงแล้วกันเนาะ อีกอันนึงก็คือการทำ ตัว กราฟิกคอลัมน์ schedule นะครับ ตัวนี้ นี่แบบนี้นะครับ เราเห็นว่าตัวนี้เห็นไหม มันไม่มีเสาตรงนี้ข้างล่างไม่มีเสาแต่ข้างบนมันมีเสานะครับ ทีนี้เดี๋ยวขอเอามา set filter นะครับ set filter เพื่อตรวจสอบว่า เรา ใส่เสาถูกไหมนะครับ กด VV นะกด VV ผมก็จะฟิลเตอร์นะครับ ตรงนี้ก็ add เข้ามา add เสาเข้ามาที่เราสร้างไว้ก็จะมี C1 ขีด B C1 ขีด2นะครับ กด โอเคก็มาก่อน add อีกเนาะน่าจะมี C1 อ่ะ C1 เราอยู่ไหนเอ่ยC1 ยังไม่ได้สร้างฟิลเตอร์นะครับ ก็ cancel ไปก่อน แล้วก็ edit new นะครับ ก็สร้างเพิ่มแล้วกันนะครับ duplicate เพิ่มนะครับ ก็เป็น C1-1 rename ก่อนนะครับ C1-1 C1-1 นะครับ กดโอเค ตรงนี้จะเป็น C1-1 นะครับ apply แล้วก็ duplicate อีกทีนึงนะครับ แล้วก็แก้เป็น C1-2 C1-2 ก็คือเสาชั้น 1 เสา C1 ของชั้น 2 นะครับ แล้วนี้ก็แก้เป็น C1-2 apply นะครับ แล้วก็ duplicate อีก ก็ duplicate อีกก็เป็น C2 rename ครับเป็น C2-1 นะครับ โอเค ตรงนี้แก้เป็น C2-1 apply ครับ duplicate อีกทีนึง เป็น rename เป็น C2-2 โอเค ตรงนี้ก็เป็น C2-2 apply โอเค อ่ะ แล้วก็ add ตรงนี้ที่เหลือเข้ามาที่เป็น C C1-1 C1-2 C2 C1 โอเค นะครับ ทีนี้เราก็จะมาเซตสีว่าเอา C1 เอา C1 เป็นสีส้มนะครับ เอา C1 เป็นสีส้ม เอา C1 เป็นสีส้มทั้งหมดเลยนะครับ นี่ไม่ใช่ส้มเนาะ ส้มต้องอยู่นี่นะครับ แล้วก็โอเค ตัวนี้ก็เป็นส้ม ส้ม โอเค C1-2 อันนี้ก็เป็นส้มนะครับ อ่ะ ตัวทีใส่สีผิด เป็นส้ม โอเค สี C2 เป็นสีอื่น เป็นสีเขียวแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เขียว เดี๋ยวเอาอีกนิดนะครับ เอาจบแค่เรื่องนี้ก็พอวันนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ เป็นสีเขียว เป็นเขียว โอเค โอเค นะครับ แล้วก็ลองกด apply ดู ปึ๊บ เห็นไหมฮะ มันก็จะบอกเราว่า ถ้าเกิดเราดูแล้วมันจับคู่เนี่ย สีมันผิด สมมติผมกด MA นะ แล้วผมจับคู่อย่างเงี้ย แสดงว่าเราใส่เบอร์เสาผิดนะครับ เพราะว่ามันต้องเป็น C1 เหมือนกันนะครับ กด MA ลอกตัวนี้ใส่ตัวนี้ใหม่ เห็นไหม คือเรา ถ้าผมเลือกเสาต้นนี้นะครับ เลือกเสาต้นนี้ไปดูที่มุมมอง 3D ก็จะโดนเลือกเหมือนกัน เห็นไหม นี่นะครับ เพราะงั้น Revit เนี่ยมันทำงาน ทุกมุมมองเนี่ยมันทำได้หมด ตรงนี้ผมเลือกเสาต้นนี้กับต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้ลองดูนะ ที่ 3D มันก็จะเลือกให้ผม เห็นไหม นี่มันก็เลือกอยู่นะ 3 ต้นนี้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ในส่วนของ กราฟิกคอลัมน์นะครับ การสร้างกราฟิกคอลัมน์เนี่ยก็อยู่ตรงนี้นะครับ คลิกตรง Schedule นะครับ New Graphic Column อยู่ตรงนี้นะครับ นี่สร้างขึ้นมาใหม่ อยู่นี่เนาะ มันก็จะบอกว่าเสาตัวนี้อยู่บน grid line A1 เสาตัวนี้อยู่บน line grid line A2 ตัวนี้อยู่บน A3 นี่ B1 เห็นไหม แล้วก็ความสูงมันไปชนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถมาเช็คได้มาตรวจสอบได้นะครับ ตรงนี้ โอเค ก็ขยายเต็มจอนะครับ แล้วก็กด save ทีนึงนะครับ ก็เลือก 3D นะครับ แล้วก็กด inactive นะครับ หมายถึงว่าปิดทุกวิว กดปุ่ม Home นะครับ ก็จะกลับมาเต็มหน้าจอแบบนี้ ก็เสร็จนะครับ เสร็จลองปรับเป็นเฉดดูนะครับ เฉดดูนะครับ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เราก็จะมาใส่ในส่วนของงานพื้นนะครับ งานคานนี้เราจบแล้วนะครับ ซึ่งพรุ่งนี้ก็น่าจะถึงหลังคานะครับตั้งหลังคานะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็พอได้แนวทางนะครับในการเริ่มฝึกใช้งาน Revit นะครับ ปรับตัวกราฟิกเป็น Realistic นะครับ สวยหน่อยประมาณนี้ ปิดเฉดนะครับ ปิดแสงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะมาสอนวิธีการตั้ง View Template นะครับ View Template ว่าถ้าเกิดเราอยากจะคือคำว่า View Template ก็คือในกรณีที่เราต้องใช้ View เดิมๆ ซ้ำๆกันตลอดเนี่ย เราก็ไม่ต้องมานั่ง Set Filter หรือเปิดเปิดปิดปิดอะไรให้มันเสียเวลา เราก็ใช้ตัว View Template ในการ Set up ทีเดียวนะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ โอเค ขอโทษที่มาสายที่แรกนัดไว้ประมาณ2 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะนะน่าจะไม่เกิน 3 ทุ่มนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจออีกทีพรุ่งนี้ครับ